นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะปู่
จ้า ค่ะ
สาธุสาธุ
อ่าช่องมาหลาย ปู่ตื่นเต้นจักหน่อยแล้วนี่บัดนี้
อืม
เริ่มหลงแล้วเด้
หลายโพดติสิบพุ่นแล้วสิบกว่าพุ่นแล้ว
แต่บ่อยตื่นเต้นหรอกกันตื่นเต้นมันมันมันลืมแล้ว
เออเรื่องแล้วติครับปู่โอ้ยแต่ว่าโดนแล้วเด้นะครับปู่ตั้งแต่ผมบ่ได้เข้ามาแหม
แม่นแต่แต่ว่าไอ้ใจบุญเราเอาไปได้ได้เอาไปอยู่เดียวหั่นเราถึงได้บุถึง
คัน
มาอยู่ดิปู่
บ่ถึง
ถูกถูกบ่บุติ
พากันมาอยู่ดิหันบ่พ้อปู่
อืม อืม
โอ้งวดว่างหนึ่งนี่น่ะ
มาแต่นี่กับอันบุญพารวย
โอ้มาอยู่แต่ว่าบ่
เออ
มาสามคน
เห็นปู่
กับเซียนน้อย
แต่ว่าเพิ่นได้ตัวเลขไปอยู่ แต่ว่าปู่บ่ได้ส่งให้ผมบัดนี้งวดว่างหันก็ได้
เอา เออ
โอ้ยคันกว่าซั่นนี่ ผมนี่สิจัดเต็มเลยล่ะถ้ามาตรงกัน
สามสามตัวอีกต่างหากเนาะ
สามตัวแตกตรงๆพร้อมเจ็ดแปดสอง
ซื้อตรงเป๊ะเลย
ฮัดคือว่า
เจ็ดแปดสองเนาะ
คือว่าผู้เพิ่นได้หลายแสนก็มี ผู้เพิ่นอยู่ไกล
ไอ้ ไอ้พูนอยู่จันทบุรีได้สองแสนกว่าอยู่
อยู่จันทน์บ่ครับปู่
อยู่จันทน์
โอ้เพิ่นเพิ่นโทรมาหาปู่
บ่ลูกหลาน
โอ้ลูกหลาน
ก็เลยโทรไป
ปู่ส่งให้
หาเขาก็แล้วเขาหาเงินรายนี้เนาะเขาก็
ครับคันก็จัดเลยติ
ต่ำต่ำเลย
<laughs>
ไอ้เขาว่าตั้งแต่อันหมู่นางไปจากจันทน์ไปพุ่นน่ะเพชรบูรณ์ร้อยอิหยังก็ไอ้ภูทับเบิกพุ่นน่ะ
ครับ
มันบ่ใกล้ๆเลยจากจันทน์ไปหรือว่าเอ้ยซ้ำนี่นึงบ่ได้เสียค่ารถยากไอ้ปู่ส่งมาให้จังซี่ว่านะ
ครับ
เอานั่นแหละเลยว่าอั่นส่งมาให้ปู่ใส่จักหมื่นสองหมื่นนี่เด้อว่าจ้าจ้าว่านะ
ลูก ลูกหลานติปู่
หลาน
<laughs> เว้ากันได้เนาะลูกหลานเนาะ <laughs> บาดนี้ปู่
บ่
คือว่าเลขเข้ามาหลายงวดแล้ว
หอหีบใส่ตลับกันแล้วเว้ย
โอ้ตั้งแต่ห้วยมันไล่มาได้ตั้งแต่เจ็ดศูนย์มาเลยแต่ปีกายนี่
บู๊ย จนจำบ่ได้จนนับบ่ถูก
จนนับบ่ถูกจนจำบ่ได้
ป๊าดโธ่
จำได้แต่อยู่จอรอจะจอนี่
ครับ อืม
แต่ว่าซุ่มจะจอนี่ซุ่มสี่สองหกสองนี่ล่ะแต่นี่ล่ะมาจำได้อยู่
ครับ
นี่จอ
แต่ส่วนมันไกลโพด
จะให้
อืม
เนาะเอา
ไล่ไก่ไล่ที่ปอปู
อืม
ไล่ไกลหลายมันก็จำบ่ได้แหละ
เอาง่ายๆจนจนนับบ่ได้ว่าเถาะไปนับหลง
อืม
หกสองก็เข้าตรงๆ
เอาก็สี่สองหกสองเท่านั้น
อืม ให้เลขสองหางพร้อมงวดนั้น
เออ
โอ้ย
เจ้าของเป็นผู้ให้เขาเจ้าบ่ได้จักบาท
อ๋อ
ไอ้เรียกว่าเอากันสู้ได้สู้ก็ฝากมาใส่ได้เด้อเออนั่งแล้วนั่น
<laughs>
จ้าจ้านะ
แต่ว่าหลักๆก็คือลูกหลานที่เพิ่นติดตามอยู่
อืม
บัดนี้งวดบางงวดห้าสามหั้นออกตัวกลับ ปู่ให้สามห้าออกห้าสาม
<laughs> มันออกออกตัวครับ บาทเจ้าของซื้อเด้ซื้อสามหาจังไหนมาออกหาสามวันนี่แหมโอ้ยเขา หลานถือแต่ว่าเจ้าของโอ้ย
อืม
นั่นล่ะได้ขอเขา
ครับ แต่ว่าล่าสุดสามตัวแตกตรงตรงเจ็ดแปดสอง
อืม เจ็ดแปดสอง
แล้วเลขมีอยู่สองสามหางพร้อม
นี่ทั้งหมดมันนั่นมีสาม
งวด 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 งวดที่ผ่านมานี่บ่ครับ ปู่ให้มาสามหาง
ไอเออให้สามหางเพราะว่ามันออกปรุงพอดีเลย
ครับ บาดนี้ นี่แหละคือที่เด็ด ที่เด็ดตรงที่ว่าเลขหน่อยหาง หน่อยแล้วบ่หน่อยธรรมดา
อืม
หน่อยแล้วแตกพร้อม
คันแม่นนั่นผู้สลาดข้าเจ้าไอ้บนล่างแล้วก็กลับมันก็บ่หลายตัวเนาะ
อืม บ่หลายเดะปู่
บ่บ่หลายเด้ไอ้คือจังไอ้เขาโทรมาก็ว่ามันบ่หลายเลยล่ะปู่นะ
ครับ
ไอ้เลขเก้าหางเท่านี้รวมทั้งหมดตัวนะเอาแม่
ที่เป็น
เลยว่าแม่นแล้วสู่อั่นมีเงิน
<chuckles> อ่า หมายถึงว่าไปกลับบนล่างรวมเป็นเก้า
แม่น
จั่งซี้บ่ครับที่เพิ่นว่าอืม
แม่น
จั่งว่าโอ๊ยผม
มันมันเลยว่าไอ้นางบ่ย้านดอกกันตั้งแต่อยู่อั่นแถวไอ้ผู้ใดเพชรบูรณ์บุญทางจากจันทน์ไป
ครับ
สองไปกลับไปมันเป็นห้าร้อยพุ่นเด้ห้าร้อยโลพุ่นเด้
ไปจันทบุรี
จันทบุรี
จาก จากไสไปครับปู่
จากเอิ้นภูทับเบิก
โอ้ จากภูทับเบิก ภูทับเบิกนี่มันจังหวัดเพชรบูรณ์บ่น้อ
แม่น
วันเพชรบูรณ์คือไสนี่แต่ว่า
ครับ
แม่นจ้ะ แม่น
อืมเขาเขาว่าเอ้ยมันบ่ไกลดอกกันอุดรหมู่นางไปทางไกลอยู่นะ
ครับ
พุ่นไปฮอดภาคเหนือพุ่นเนาะ
บาดนี้ปู่ครับ ตัวเลขแนวทางนี่ ยังเป็นเลขช่วงหลังนี่เป็นเลขทำพิธีหรือว่าเป็นเลขคำนวณคือเก่าครับ ที่มันเข้าดีๆนี่
เลข เลขคำนวณ
อ๋อ
ไอ้เลขคำนวณนี่ไอ้ตั้งแต่ปีปู่มาจำพรรษาปีที่แรกไปเอาอยู่ทางบ้านหนองก๋อยทางบ้านสิริพร
โอ้ ที่ปู่เคยเว้าสู่ฟังหั้นบ่อ๋อ
เออ
ก็ยังใช้มาได้อยู่คือเก่า
นั่นล่ะ เอายังใส่อยู่
ครับ
ว่ามันมันเข้าดีนะก็
ครับ
ก็ก็สิบ่ถิ่ม
ครับ
มันก็กลุ่มอยู่นะเพราะว่าปู่ก็ไปเขาจะว่าคันคันแม่นพระสิเอา สองพัน คันโยมเอา สองพันห้า
ค่าสูตร
ค่าสูตรซุน
ผู้ผู้เขาเจ้าให้สูตรมาเนาะปู่เนาะ
เออ ผู้อันผู้ได้สูตรเราก็ออกมาแต่ภาคใต้พุ่นนี่
ครับ
เพราะว่าเราไปเฮ็ดไอ้งานขยะอยู่ระยองพากันไปเห็นกันอยู่ระยอง
ครับ
ไอ้พ่อเฒ่านั่นก็อยู่ภาคใต้คือกันอันนั้นก็ เจ้าของมีเงินมีทองแล้ว ลูกก็ห้ามคือกันอยู่ภาคใต้นั่นบ่อยากให้มาเอาเก็บขยะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราอดบ่ได้พอเท่านี้คือกันพอเท่านี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ระยองเก็บขยะนั่นแหละ
ครับผม
โอ้เจ๊งเนี่ยเขาเจ้าเขาเจ้ามันบ่เคยนั่นเลยเด้
อืม เอา บาดนี้ในส่วนของแนวทางงวดนี้เด้อบาดนี้ครับปู่มีจักหางครับงวดนี้
เอานี่แล้ว
นี่บ่ปู่
มีเท่านั้น
เอาอันนี้งวดนี้บ่นี่ครับ
งวดนี้เด้เนี่ย
เอางวดนี้จังไดคือมีเจ็ดแปดสองคือเก่า
นั่นละเลขกันตัวเจ็ดแปดสองนี่มันเฮ็ดนั่นมาได้
โตอย่าบอกว่าเจ็ดแปดสองเป็นที่เด็ดดิครับปู่
บ่ไอ้แต่แต่ว่าปู่เอาอันเจ็ดแปดสองนี่ปู่เอาห้าร้อยอยู่
โอ้ได้ลอตเตอรี่ใบหาใบเลขตัวเก่าเนี่ย
แม่นเจ้าของก็เอาไว้
โอ้ ครับ อ่า ไอ้อิหยังก่อนล่ะเอกชนเนาะเอกชนปู่เอกชน
อืม เออ
<laughs> บาทนี้
มันหลุดปากไป
หนึ่งอ่าเจ็ดแปดสองปูหางหนึ่งเนาะบาทนี้ก็หนึ่งแปดแปดนี่บ่ครับ
อืม เออ
เจ็ดแปดสองหนึ่งแปดแปดแล้วก็สี่แปดศูนย์
แม่น
สามหาง
อืม
นะครับ
สองตัววัน
เลขสองตัวนี่แปดแปดกับศูนย์แปด
อืมนี่ศูนย์แปดแต่ว่าศูนย์แปดนี่กลับแม่แต่ว่าปู่บ่บ่แค่กลับนะ
ศูนย์แปดนี่ให้กลับนำ
อืม
แปดแปดนี่ให้กลับบ่ครับปู่
<laughs> นี่ละงวดแล้วกันก็งวดก้อนนั่นห้าห้า
เนาะ อืมแต่ว่า
สามห้ากับห้าห้ามันเลยมาออก
ครับ
ห้าสามบ่นี่แหม
แต่ว่าปูจับให้เลขสองตัวปูจับแปดแปดกับศูนย์แปดดิ
แม่น
ครับส่วนเจ็ดแปดสองผู้ใดสิไปตัดกับไปพิจารณาเอาเอง
แล้วแต่เขาเจ้า
ครับหนึ่งแปดปูบ่ได้ตัดให้เนาะครับเนาะ
หนึ่งแปดแล้วก็แล้วแต่
แล้วแต่ผู้มัก
อืมแล้วแต่ผู้มัก
แต่ปูตัดให้สองตัวคือแปดแปดกับศูนย์แปดเท่านั้น
แม่น
โอ้เอามีแล้วล่ะมาทางเดียวกันแล้วล่ะคันเห็นเลขหนึ่งแปดเลขมีเลขแปดสอดพอวอมานี่ถือใจแล้ว
อืม
อันยังสุดท้ายนี่
อ่าเอาทบทวนอีกรอบนึงนะครับเนาะสามตัวสามหางเจ็ดแปดสองหนึ่งแปดแปดสี่แปดศูนย์นะครับนี่คือเลขสามตัว
อืม
ส่วนเลขสองตัวปูตัดไว้แค่สองหางคือแปดแปดกับศูนย์แปดนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งแปดสองแปดเจ็ดแปดสี่แปดผู้ใดอยากตัดผู้ใดอยากจับอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักสิพิจารณาเอาเอง
แม่น
นะครับ
แต่ว่าแต่บ่ถิ่มแปด
ว่าแตาบ่ทิ้งแปดครับวิ่งได้ป่ะครับปูแปดนี่
ก็แล้วแต่แหล้วแต่ก่อน
<laughs>
ปู่ว่ากันมีแต่อันหลานอยู่กรุงเทพมื้อหมวดไอ้ทิศทนงเขาเจ้า
ครับ อืม
เรียนเลขวิ่ง
ครับเลขวิ่งนี่มันก็ถามว่ามันซื้อง่ายบ่มันก็ง่ายอยู่ครับปูแต่ว่ามันลงทุนหลาย
แม่นไอ้อันนั้นแถมบาทบาทบาทเนาะ
นะครับเนาะ
ไอ้อยู่อันหมองอันหลานอยู่นี่
ครับ
เรียกวิ่งกับบาทคูณสองอยู่
ครับปู่ครับบัดนี้อีหยังคือสิบหกกคหกหกนี่คืออีหยังนี่ครับ
เอาอัน
เขียนไว้นี่
อันนั้นอันเขียนไว้แต่งวดพูน
โอ้บ่เกี่ยวกันเนาะครับปู่เนาะ
มันมันเออบ่เกี่ยวกันมันนั่น
บ่เกี่ยวกันโอเคเบิ่งเฉพาะหนึ่งกย
ผิด คันสั่งคอยเรียนพับลือ
ครับเบิ่งให้เบิ่งเฉพาะหนึ่งกยแนะเลขหกหกนี่เอาบ่สันครับปู่นี่
<laughs> เฮ้ย
หกหกนี่แม่เลขพศ
มันมันมาดูโอ้ดูหัวเกิน
เอา
แต่ว่ามี
โอเค
มีเท่านั้นล่ะ
ว่า ถามปูไปเสร็จแล้วครับเวลาบ่ทันได้บางอันนะบัดนี้ก็พอได้แล้วเนาะเวลาเฮาก็ได้เนาะ
เวลา
ครับ
เข้าไป
ครบแล้วครับปูครับมามานี่ก็สิรบกวนปูซ้ำนี่ดิครับบัดนี้
เออสาธุ
อ่าขอบคุณปูหลายๆครับผม
สา
สาธ
ค่ะ
ธุค่
ุ
ค่ะ
ะ
สุขสุขมัน
สาธุครับ